สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับเซลล์บุกออกงานได้ชัวร์ที่โชว์รูมรถยนต์มือสองกวงเสงหาไทยราชนะคะ และคลิปนี้ค่ะเราพามาชมกับตัวรถกระบะแค็บเปิดได้ยกสูง เป็นตัวรถบ้านมือเดียวสภาพสวย วันนี้ราคาพิเศษในงบเพียงแค่ สองแสน กว่าบาทเท่านั้นค่ะสำหรับตัวรุ่นนี้คือ Isuzu D-Max สองจุดห้า Z ปี สองพันสิบสอง ได้ระบบเกียร์แมนนวลนะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นตัวแค็บเปิดได้ และมาพร้อมกับตัวรุ่นยกสูงกันอีกด้วย วันนี้จากราคาปกตินะคะคุณผู้ชมค่ะอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท แต่สำหรับคลิปนี้นะคะแคปหน้าจอแล้วทักแชทไปได้เลยที่ ไลน์ at official S I K S หนึ่งสองสามสี่ วันนี้นะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด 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 หรือสนใจคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์กันได้เลย เหลือเพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ฟรีดาวน์ผ่อนสบายเพียงแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะ เดี๋ยวเราพามาชมคันนี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะได้สีเทาสภาพสวยพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ พร้อมกระจังหน้าแบบโครเมียม และเป็นตัวไฟตัดหมอกถึงคู่หน้ากันอีกด้วยนะคะคุณผู้ชม คันนี้ได้ฝากระโปรงเดิมๆบางๆกันมาแบบนี้เลย ไม่มีร่องรอยบุบหรือว่ารอยชนมานะพี่ๆคะสำหรับตัวภายในของคันนี้นะคะ ก็ยังได้ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ รหัส ดี ดี ไอ วี จี เอส Turbo นะคะ เครื่องดีเซลมาแบบนี้ มาพร้อมกับตัวระบบเบรกแบบ เอ บี เอส ด้วยนะคะ และโครงสร้างบอดี้ตัวรถบอกได้เลยว่าเดิมสวยจากโรงงานทุกจุดหัวน็อตไม่มีรอยขันน็อตแม้แต่น้อย และตัวนี้นะคะมาพร้อมกับคันหน้าเดิมแผ่นเพจหมดเดิม สติกเกอร์จากโรงงานอยู่ครบทั้งหมดเลยค่ะคุณผู้ชมคะด้านข้างของตัวรถคันนี้นะคะ สีสวยเรียบเนียนเสมอกันรอบคันแถมยังมาพร้อมกับตัวซุ้มล้อที่สูงโปร่งได้แบบพร้อมลุยพร้อมใช้งานล้อแม็กเป็นล้อแม็กลายเดิมจากโรงงานซีรีส์อย่างที่ สองสี่ห้าทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบหก นิ้ว ตัวนี้นะคะยังมาพร้อมกับราวบันไดด้านข้าง ได้ขึ้นลงได้อย่างสะดวกสบายด้วยนะคะสำหรับภายในคันนี้ซอกสีแห้งเดิมจากโรงงาน ไม่เคยพ่นซอกทำสีไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ และเป็นเม็ดอาร์ครอยดอทเดิมจากโรงงานด้วยสำหรับด้านในของตัวรถนะคะคอนโซลสวยเนียนกริบไม่มีรอยขีดรอยข่วนมา มาพร้อมกับตัวเครื่องเล่นเดิมๆจากโรงงาน รองรับพวก ซี ดี และบลูทูธได้ด้วย ระบบแอร์เย็นๆกันแบบนี้พร้อมกับเกียร์แมนนวลแบบ ห้า สปีดค่ะ และสำหรับตัวด้านในคันนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวเบาะสภาพดีนะคะ อันนี้เป็นรุ่นแคปที่เปิดได้ทั้งสองฝั่งกันเลยนะ ด้านท้ายนี้ค่ะคุณผู้ชมคะสีสวยเนียนกริบไม่มีร่องรอยเฉี่ยวชน ไม่มีรอยของการเกิดอุบัติเหตุขึ้น ตัวนี้นะคะแม็กไลเนอร์ลอนสวยๆนะคะ เป็นตัวของ Isuzu เดิมตรงรุ่นนะรับประกันเลยว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าการจมน้ำแน่นอน หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ และในส่วนของตัวนี้ค่ะคุณผู้ชมคะมาพร้อมกับตัวสีที่สวยเนียนกริบนะคะ แล้วก็ได้เป็นตัวภายในนะคะ ซอกสีแห้งเดิมจากโรงงาน ไม่เคยมีการพ่นซอกทำสีหรือว่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุขึ้นเลยนะคะ เม็ดอาร์ครอยดอทคันนี้นะคะ เดิมๆมาแบบนี้เลยนะคะคุณพี่คะและยังได้เป็นตัวหัวน็อตเดิมๆจากโรงงานกันอีกด้วยสำหรับตัวแผงประตูด้านข้างคันนี้นะคะ เป็นกระจกไฟฟ้าแบบรอบคัน และมาพร้อมกับตัวเซ็นทรัลล็อกค่ะ กระจกข้างนะคะ เป็นตัวปรับมุมมองได้แบบไฟฟ้านะคะ แถมยังมาพร้อมพวงมาลัยหุ้มหนังสวยๆแบบนี้นะคะ ไม่มีร่องรอยถลอกเลย คันนี้ภายในเบาะสภาพดีมากๆ วันนี้ใครที่สนใจอย่าลืมนะคะ แคปหน้าจอเพื่อไปเอาส่วนลดกันด้วยนะ คันนี้เนี่ยนะคะส่วนลดสูงสุดถึง สองหมื่น บาทกันเลยทีเดียวนะคะ จากราคาปกติ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้เหลือเพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เพียงแค่แคปหน้าจอแล้ว แอดไลน์ at official s i k s หนึ่งสองสามสี่ ติดต่อได้ที่ ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด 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 นะคะ หรือว่าสนใจคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์กันได้เลยนะคะ วันนี้เซลบุกก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน กลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ